I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes.
สวัสดีครับพบกับผม CNP เช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับเช่นเคยนะครับ4คู่เน้นที่จะวิเคราะห์กันให้พี่ๆน้องๆได้รับฟังกันนะครับผมเมื่อวานนะครับที่เราไปลุยกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมก็วันนี้นะครับมาลุยกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่ออีกสักวันนะครับผมก่อนที่จะเข้าการวิเคราะห์นะครับก็ต้องขอแนะนำนะครับเว็บไซต์ที่เล่นนะครับผมฝากมีขั้นต่ำถอนขั้นต่ำ100นะครับรวดเร็วทันใจปลอดภัยมั่นคงแน่นอนง่ายนะครับกดคลิกสมัครได้ที่ลิงก์อันแรกได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับมันรวดเร็วดีจริงๆแน่นอนผมนั่งยันนอนยันหลับยันเลยนะครับผมก็เมื่อวานนับ4คู่เนี่ยไปคู่แรกวางปารีสซาในบ้านนะครับปารีสก็เอาชนะเรอัลมาดริดไป 1-0 โดยลูกยิงนาทีบาปของคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับผมทางด้านของคู่ที่2เนี่ยลองสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับแต่ก็โดนแมนซิตี้นี่สอนวันไปถึง 0-5 นะครับทางด้านของคู่ที่3เนี่ยวางแมนยูชู3แต้มนะครับแมนยูก็เอาชนะไบรตันไป 2-0 ทางด้านของคู่ที่4นี่วางคาร์ดิฟซิตี้นะครับคาร์ดิฟซิตี้ก็เอาชนะโคเวนทรีไป 2-0 นะครับเสียดายทางคู่ของสปอร์ติ้งลิสบอนมากนะครับผมก็ไปกันที่คู่แรกเลยนะครับวันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอินเตอร์มิลานนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของลิเวอร์พูลนะครับผม ฟอร์มนัดหลังสุดของอินเตอร์เนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1นัดล่าสุดก็เสมอกับนาโปลีมา 1-1 ในซีเรียอานะครับทางด้านของลิเวอร์เนี่ยชนะ5นัดรวดเลยนะครับนัดล่าสุดก็ชนะเบอร์ลี่ไป 1-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับผมก็เชื่อว่าทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลมีแนวโน้มบุกกำชัยได้ก่อนจากเลกแรกนะครับเพราะว่าศักยภาพและความพร้อมของผู้เล่นค่อนข้างสมบูรณ์กว่าเยอะชนิดที่ขุมกำลังสำรองยังต้องเบียดแย่งกันเลยนะครับฉะนั้นไม่แปลกที่ฟอร์มการเล่นก็จะดูดีต่อเนื่องหลังจากคว้าชัย6หนท้ายทุกรายการและผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้น14 ประตูเลยทีเดียวแม้นัดล่าสุดเนี่ยจะปืนฝืดไปสักนิดนะครับกับการบุกเฉือนเบอร์ลี่ไปแค่1ลูกแต่เกมรุกก็พยายามกันเต็มที่แล้วนะครับซึ่งจุดที่ต้องสังเกตคือเกมรับที่อาจจะมีการให้สัญญาณกันน้อยนะครับจนทำให้เกิดความผิดพลาดอยู่บ่อยครั้งอย่างไรก็ดีครับมั่นใจว่าระดับกุนซืออย่างเจเกนคล็อปกับการเผชิญหน้ากับคู่แข่งระดับท็อปของอิตาลีเนี่ยยังไงก็ต้องรีบปรับรีบแก้กันแน่นอนนะครับสอดคล้องกับอินเตอร์มิลานเนี่ย ที่สภาพทีมวันนี้จะไร้นิโคโลบาเรล่านะครับกับโคกินกอเรล่าที่มีอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็อินเตอร์เนี่ยกำศึกหนักมาต่อเนื่องนะครับตั้งแต่แพ้เอซีมิลานไป 1-2 เอาชนะโรม่ามา 2-0 และเจ้าโนโบลีไป 1-1 ถือเป็น3เกมที่หินเกิดกินแรงเยอะสำหรับอินเตอร์นะครับดูทรงแล้วไม่แคล้วเสร็จทีมเยือนบุกสะเทือนถึงที่แน่ๆนะครับฉะนั้นเกมนี้วางหงแดงแรงต่อเนื่องแน่นอนนะครับลุยคู่ที่2นะครับเซาบวกนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ฟอร์มนัดหลังสุดของซัลซ์บวร์กนะครับชนะ 4แพ้ 1 นะครับนัดล่าสุดก็ชนะลาปิดเวียนนาไป 2-1 ในออสเตรเลียบุนเดสลีกานะครับทางด้านของบาเยิร์นเนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 นะครับนัดล่าสุดก็แพ้กับโบคุมไม่กุ้มใจไป 2-4 ในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมเจ้าถิ่นซัลซ์บวร์กนะครับเป็นทีมระดับจ่าฝูงของลีกแต่เกมนี้ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกที่แข็งแกร่งกว่าเยอะดูทรงแล้วเกมนี้ซัลซ์บวร์กเจอกับงานยากเข้าให้แล้วนะครับเรทราคาเนี่ยเปิดออกมาให้บาเยิร์นเป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งนะครับเกมนี้แนะนำให้ต่อสุดทางนะครับแม้บาเยิร์นเพิ่งจะแพ้ในลีกมาหมาดๆเชื่อว่าก็คงจะเก็บกดอยู่พอสมควรนะครับและเกมนี้น่าจะใส่เต็มที่อย่างแน่นอนในขณะที่ซัลซ์บวร์กเนี่ยเป็นบอลเน้นเกมรุกอยู่แล้วซึ่งเข้าทางบาเยิร์นที่มีคุณภาพมากกว่าและแนวรุกก็ระดับโลกทั้งนั้นนะครับเกมนี้มั่นใจว่าบาเยิร์นเอาชนะได้อย่างแน่นอนนะครับเกมนี้วางบาเยิร์นชูชัยแน่นอนนะครับลุยคู่ที่3นะครับผมลาลีกาสเปนนะครับแอตมาดริดเปิดบ้านรับการเยือนของเลวันเต้นะครับ ฟอร์มนัดหลังสุดของแอตมาดริดนะชนะ 2 แพ้ 3นะล่าสุดก็ชนะเกตาเฟ่ไป 4-3 ในศึกลาลีกาสเปนนะครับทางด้านของเลวันเต้เนี่ยชนะ 1 แพ้ 4 นะครับนัดล่าสุดก็แพ้กับเลอันเปติไปถึง 2-4 ในศึกลาลีกาเหมือนกันนะครับผมผลงานในบ้านนี่เรียกว่ายังขายได้นะครับสำหรับแอตมาดริดหลังจากเก็บชัยได้ถึง5จาก6เกมหลังยิงรวมกันแล้ว 14 ลูกและแน่นอนว่าพวกเขาต้องมองถึง 3 คะแนนต่อเนื่องเท่านั้นนะครับเพื่อแย่งตำแหน่ง top four ที่ชั่วโมงนี้กำลังห้ำหั่นกันหลายทีมนะครับเพราะฉะนั้นมาเจอกับเลเวนเต้ทีมบวยมองแล้วพลาดยากประกอบกับเลเวนเต้เนี่ยพกสถิติเจ๊งชัยนอกรัง8ทริปติดนะครับและเสียไปแล้วกว่า 26 ลูกโมเมนตัมจึงเข้าทางเจ้าถิ่นมากกว่านะครับดังนั้นราคาเปิดมา 1.5 วัดจากฟอร์มและสถิติได้เสียของทั้งคู่แล้วอยู่แอตมาดริดวางแอตมาดริดไม่เจ็บตัวแน่นอนนะจ๊ะคู่ที่4นะครับคู่สุดท้ายของเราวันนี้แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับปีเตอร์โบโลเปิดบ้านต้อนรับเมนของเรดดิ้งนะครับฟอร์มนัดล่าสุดของปีเตอร์โบโลเนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับนัดล่าสุดก็แพ้กับเปสตันไป 0-1 ในแชมเปี้ยนชิพนะครับทางด้านของเรดดิ้งเนี่ยแพ้รวดเลยนะครับนัดล่าสุดก็แพ้กับโคเวนที่ไป 2-3 ในศึกแชมเปี้ยนชิพเหมือนกันนะครับเจ้าถิ่นปีเตอร์โบโลมีแววปลดล็อกกำชัยได้ก่อนนะครับเพราะว่าการลงบูในรังเหย้าของตัวเองน่าจะช่วยเพิ่มความมั่นใจและกุมความได้เปรียบอยู่นิดๆนะครับแถมเป็นศึกศักดิ์ศรีระหว่าง2ทีมหนีตายบอกเลยว่าต่างฝ่ายต่างไม่มีใครอยากแพ้แน่นอนนะครับประกอบกับทีมอย่างเรดดิ้งมีปัญหากับผู้เล่นนะครับแกนหลักบาดเจ็บและติดโทษแบนค่อนข้างเยอะนะครับน่าจะส่งผลกระทบหนักอยู่พอสมควรกับการต่อกรกับคู่แข่ง แถมฟอร์ม 7 แมตช์ท้ายในลีกก็แพ้รวดและโดนทะลวงแนวรับยับเยินรวมๆ24 ประตูเลยทีเดียวเรียกว่าอย่างน้อยมี 2-3 ลูกยืนพื้นนะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งคู่แล้วเกมนี้แนะนำให้ต่อปีเตอร์โบโลโชว์เหนือแน่นอนนะครับลุยก็นี้นะครับ4คู่เดียวไปนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการวิเคราะห์เป็นแนวทางนะครับสำหรับผู้คนที่สนใจก็กดติดตามกันได้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับอย่าลืมนะครับสนใจสมัครสมาชิกกันได้นะครับเริ่มต้นแค่1 บาท 10 บาท 20 บาทยังได้นะครับขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์ของเพื่อนนะครับผม ก็รวดเร็วทันใจมั่นคงปลอดภัยแน่นอนครับอันนี้ผมนั่งยันนอนยันหลับยันได้เลยนะครับผมแล้วก็ส่วน ลิงก์อันที่2นะครับเป็นลิงก์กลุ่มสมาชิกส่วนตัวนะครับที่แจกทีเด็ดฟุตบอลทุกทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนโชคดีมีชัยรับทรัพย์กันนะจ๊ะลุย